สวัสดีครับไว้
สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะไว้นะคะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
วันนี้เราอยู่ที่ ซี ดี ซี
Crystal Design Center
ใช่ถูกต้องค่ะ เรารู้ไหมว่าวันนี้เรามาทำอะไรไหมมีคนเรียก
มาเร็ว
มีเด็กๆเรียกนะคะ
มีเด็กๆเรียกนะครับมี
วันนี้เราไม่ได้มาแค่สองคนนะคะ เรามากันหลายคนมาก
มากัน หลายหลายชีวิตใน เอ็ม จี ซี ทั้งหมดเลยนะครับ
ใช่ถูกต้องวันนี้นะคะ เรามางาน
เอ็ม จี ซี Asia
Drive to Win นะคะ
Drive อ่า Drive to Win นะครับ เป็นการเหมือนเป็นงาน Sales Conference นะครับก่อน
มาแล้วน้องหญิงมาแล้วค่ะ
เข้างานเอ่อ Motor Expo Expo ช่วงเป็น <laughs> เป็นการ Conference เป็น Sales Conference ก่อนเข้างาน Motor Expo ช่วงปลายปีนะครับ
ใช่นะคะ
น้องหญิงกับ Snow White นะครับ เมื่อกี้เราลงทะเบียนกันแล้วนะครับสแก
ใช่
สแกน คิว อาร์ Code แบบไฮเทค
ไปดูมาน้องหญิงสแกนเนี่ย
อ่ะใช่ต้องสแกน คิว อาร์ Code ก่อน
พาน้องหญิงไปสแกน คิว อาร์ code นะคะ
มีมีคนตีกันนะครับ
ไม่ได้ตีค่ะ แซวกันค่ะ
โอเค อันนี้เอ่อสแกน คิว อาร์ Code ลงทะเบียนเข้างานแล้วช่วงเย็นแล้วใช่ไหมครับ โอเคดีมาก
นี่ไงได้สติกเกอร์เหมือนกันเลย
ถูกครับผมจะมีทุกคนจะได้สติกเกอร์นะฮะ เป็นงานช่วงกลางคืน
ใช่
ทานข้าวเสร็จห้ามกลับนะคะ
จะมีอะไรคะ
โอ้
หนูจะขึ้นไปร้องเพลงบนเวที
มีอะไร มีอะไรสมนาคุณเหรอครับ
ถ่ายรูปกัน
อ๋อ มีแต่รูปหน้า backdrop
ถ่ายรูป backdrop ไปแล้วเราจะได้โหลดไปทำกิฟต์
ใช่ค่ะ
ทำกิฟต์อุ้ยโทษครับ อันนี้ อันนี้ทำอะไรกันครับเนี่ยเอาเราถ่ายรูป
รอถ่ายรูป
โอ้ อยากได้สิ่งนี้ไปตั้งที่บ้าน ไฟ โอ้อันนี้ใช่ครับ
เดี๋ยวเราไปถ่ายด้วยกันปะสมาชิกนะคะผมแตก
อันนี้เป็นเอ่อสิ่งที่น่าเล่นมากเลยนะฮะ นี่อาร์สโนไวท์นะครับ นี่น้องหญิงนะครับ โอเคนี่แนนนะครับ
อันนี้คือเราต่อจาก
เอ้ย แนทครับ ขอโทษ นี่นี่แนทนะครับ นี่น้องเนยนะครับ ตระกูลนอนหนูนะ โอเค อาคิวเราแล้วครับทำอะไรกันอยู่ครับเนี่ย
A few moments later.
กำลังดูรูปที่ไปเซลฟี่มา
อ๋อ ที่ไปถ่ายรูปมาเมื่อกี้ใช่ไหมครับอ๋อ
น่ารักมา ก
อันนี้คือ AirDrop มาจากเมื่อกี้เลย
ใช่ค่ะ
อ้ยาน้องหญิงของแนทล่ะ
ได้รูปมาสองอัน
มีแบบเป็นปริ้นด้วยโอเค
ใช่น่ารัก
อันนี้เดี๋ยวรอถ่ายเดี่ยวใช่ไหม
ใช่ค่ะ ถ่ายด้วย
มาแล้วค่ะ เชิญค่ะ เชิญค่ะ
เมื่อกี้คุณสโนไวท์ถ่ายตรงนี้ไปแล้วใช่ไหมครับ
เรียบร้อยค่ะหลายช็อตมาก ทั้งยืน ทั้งครึ่งตัวเต็มตัวทั้งนั่งนะคะ
อ่าฮะโอ้
ใช่
เดี๋ยวแล้วรอเขาส่งลิงก์มาให้เราใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ แล้วก็มีเพื่อนๆมารอถ่ายรูปเต็มเลย
เดี๋ยวเพื่อนๆรอ อันนี้คือยืนกดดัน
ใช่ เป็นกิจกรรมที่แบบทางเราต้องไม่พลาดนะคะ
ยืน
ในการถ่ายภาพทุกๆปี
คอนเทนต์ต้องมา
อะไรจ๊ะ
หนูถามว่าลูกหนูได้ไหนเขาบอกเดี๋ยวมาขอจากพี่ไว้
เออ ได้
ลิงก์ขอลิงก์ตอนนี้นะครับทุกคนไม่มีใครคุยกันเลยครับ
<laughs>
หลังจากที่ได้รูปแล้วก็ AirDrop กันมาแล้วนะครับ ทุกคนก็ต่างหมกมุ่นอยู่กับ
ต่างคนต่าง
โซเชียลของตัวเองนะฮะ
ใช่
นะฮะน้องแนทนะฮะก็
เธอขอไปชาร์จโทรศัพท์
ไม่สนใจใดๆ คนนี้ก็จะไปชาร์จโทรศัพท์ คนนี้ก็กำลังเหมยตู่อยู่หรือเปล่า
ไม่รู้ กำลังตรง
ตรงรูปอยู่
ตรงลูก
นะฮะ
ใจมากยังรู้เลยนะ
เออ
น้องหญิงก็เข้าโหมดแบบ
เขาก็สวยแล้วนะ แต่เราต้องแบบสวยให้ที่สุดหาย
story อยู่ เออ เดี๋ยวก็จะโดนแท็กกันนะฮะ
ใช่ค่ะ
อืม
หน้าหายยมได้นี่
Beauty Blogger อ่าอันนี้กำลังทำอะไรอยู่ครับ
ใช่ ตอนนี้ก็คือเติมเครื่องสำอางบนใบหน้านะคะ ใช่
นี่ไง
หนูหนูไปออกอะไรมา
นี่ไง
เหมือนกันปะ
หนูไม่
หนูมีรุ่นเก่าใช่ไหม
ไม่หนูอยากได้รุ่นเสือแต่อยากได้ตลับเป็นงู
อ๋อ เขาอยากได้ของข้างในเป็นเสือ
อันนี้แบรนด์อะไรอะครับ
แล้วตลับเป็นเป็นงูอาวกาส ใช
เอาเอาอ๋อที่ไว้เคยบอกเรา
่ค่ะ ใช่เป็นอันเป็นไอ้นี่ที่เราชอบมากเลย
อืม
ใช้ดีจริงๆเนาะ ราคาก็รุนแรงพอราคาก็รุนแรงพอ สมควร ซื้อไปแล้วก็คือกินแกลบไปพักนึงนะคะ แต่ว่าของมันต้องมีเนาะ
นั่นไง
กินมาม่าก็ได้ แต่ว่าเราต้องสวยต้องสวย ต้องสวย นะคะ
แต่หน้าต้องเต็ม
ใช่ ใช่เราก็ใช้ดีจริงๆด้วย
อืม
นี่ ก็ทาทาไปเขาบอกว่าไม่มีเทคนิคอะไรมากสำหรับคนที่แต่งหน้าไม่เก่งก็ได้ ก็ทาแล้วมันก็จะนัวนัว พอหน้าเราไปโดนแสงอันเนี้ยมันก็จะมีเหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะ มันเป็นอนูเล็กๆอะที่มันจะแบบมีทั้ง glitter มีอะไรแบบ คือมันเข้าไปในหน้า แล้วจะทำให้หน้าเราแบบเบลอรูขุมขน ก็เนี่ยปัดปัดไปมั่วๆ ปัดไปก่อนเดี๋ยวอ่อนเอง เดี๋ยวอ่อนเอง เองอ่ะ
นี่
เออ
สโลแกน
จริงแล้วก็ปัดเงี้ย
พี่ไว้ต้องเหมาะกับเมคอัพ
เฮ้ยแต่พอปัดปัดไปแล้วคือมันดีจริงๆ
มันนัวเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ที่อยากได้ตลับเสือเพราะว่า
ใช่
สีมันเป็นสีใหม่
แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือว่ามันได้ใช้เพราะว่าสองอันเนี้ยพี่มีแล้ว
เหมือนโต้วาทีกันอยู่ อ๋อ
สนุกเนาะ
สนุก
สองคนนี้เขาชอบคุยเรื่องเครื่องสำอาง จบการรีวิวเพียงเท่านี้ค่ะ
อันนี้เราเข้ามาพร้อมกับความผิดหวังนิดหน่อยนะครับ เราคาดหวังว่าอาหารจะเปิด สวัสดีครับอาจารย์ลุง
อาจารย์ ทำไมไม่ได้กิน
เราคาดหวังว่าลายอาหารโอ้โห
ได้เนาะ
this is
ให้พูดให้คุยเสร็จก่อน
อันนี้น่ากิน
ถ่ายแล้ว
กินอะไรเลย
ถ่ายเดี๋ยวเราถ่ายให้
อันนี้น่ากิน
ของที่ไมค์ชอบที่สุดก็คือปลาแซลมอนนะคะ
ครับผม ครับ วันนี้เรามีปลาดิบด้วยนะฮะ เป็นเอ่อซูชิ
คุณไมค์แล้วปลาดิบข้างหลังประมาณสามร้อยจาน
อันนี้เราควรเราเราควรจะได้ privilege ในการที่เรามาตรงเวลาจริงไหมครับไว้
คุณไมค์บอกค่ะ แต่ปรากฏว่าใช่หรือเปล่าไม่รู้นะ
อ่าใช่ตอนนี้ยังเอ่อ
ซูมดูไม้ความโต๊ะเขา
This is นี่คือละลานตามากนะฮะ
ปลาดิบจากฟูซิโอนะคะ
โอ้
กินทุก
ซึ่งเป็นหนึ่งใน Business Unit ของ MGC Asia นะครับ อ้าวทำไมคุณขึ้นมาเร็วจังเลยครับ
อ้าว
ของยูทูบเบอร์ท่านหนึ่งของยูทูบเบอร์ท่านหนึ่ง
อันนี้มาต่อคิวรออะไรครับ
คาปูชิโน่ค่ะฟองฟองติด
ฟองฟองหรือเบียร์ครับ
เอามาแล้วคาปูชิโน่ค่ะน้องพึ่งคาปูชิโน่
น้ำ soft drink ก็สามารถรับได้เลยค่ะ
อ๋อ soft drink รับได้เลยแต่เมื่อกี้เมื่อกี้เราเดินผ่านลายเอ่ออาหารญี่ปุ่นเป็นอะไรที่น่าสนใจมาก
น่าสนใจมากค่ะแต่ยังทานไม่ได้ค่ะ ต้องรอทุ่มหนึ่ง
โอ้
บอกว่าทุ่มหนึ่งครับ
ต้มหนึ่งครับ
ก็เลยแบบ
โอเค โอเค
กินเป็นเพื่อน
นี่ค่ะ
อะไรครับอาจารย์พึ่ง
คาปูชิโน่ค่ะ ฟองเต็มเลย
เอ๊ะกลิ่น ได้กลิ่นมอลต์
เมาดูดิดูหน้า
หน้ายมแล้ว
นายกปะเข้าไปข้างในกัน
หิวว่าอาจารย์พึ่ง
ฉันหาโต๊ะไม่เจอ
อายุไปเอา
เข้าไปมีแต่แขกผู้มีเกียรติเยอะมาก ใช่แล้วพี่เอกก็หลอกฉัน ฉันเห็นทางขวาไม่ใช่เลย
ไปดิไปเอาไปเอาสูตรเขาบอกเขาวางสูตรไว้
พี่เอกโดนขโมยโต๊ะไปแล้วค่ะ
เราไปดูโต๊ะกันดีกว่านะครับ
สร้างปัญหาตลอดเวลา
งั้นเราเข้ามาในมาในฮอลล์แล้วนะครับ
อ้าวเนี่ยโต๊ะเรา
โต๊ะนี้ใช่ไหมครับ อันนี้คือหน้าเวทีเลย
เอาพร้อมเต้นไง
อ๋อโอเค อยู่ตรงนี้ไม่เต้นก็ไม่ได้ด้วยนะ
ใช่
เอาเริ่มเริ่ม
อ้าวแล้วพวกพี่เทมมาอยู่ข้างล่างเหรอ
ใช่ เอ่อเป็นการรีวิวอาหารนะครับ อะไรอะครับไว้
มีถั่วค่ะ
โอ้ตายละ
แล้วก็ข้าวเกรียบ
ได้ สองปูอิน
แต่รถรีวิว
อินโฟ
อ๋อสองปูอิน อินโฟ
มีการหันภาพไป
ห้าร้อย เออเอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ อันนี้ฮอนด้าใช่ไหมครับ น่ารักที่สุดนะครับ วางมือจากถั่วก่อนนะครับ ตรงนั้น นะครับ ด้านนู้นกีเอ่อข้าวกงข้าวเกรียบวางก่อนนะจ๊ะ ตั้งใจฟังดีๆนะครับ
หายไปแล้วค่ะ
เออคือคือคือเมื่อกี้ที่เราถ่ายกันไว้เมื่อกี้คือหายไปหมดเลยฮะ
หายไปแล้ว
เอ๊ะกลายเป็นอาหารว่างในบัตรดล
ในบัดนี้
ไม่มีจริงๆ
มีอะไรนี่
มีแต่หัวไชเท้า โอเคครับ
ไม่เธอจะเอาอันบางอันที่เธอกิน
ทำให้
เอาถ้างั้นเราก็ยืนรอตรงนี้ดิ ก็มันเสร็จแล้วใช่ไหม
อ่ะยืนรอตรงนี้เลย
โอเค
เรายืนรอตรงนี้
ยืนรอ
อันนี้คือ booking ไว้แล้ว
ถูกต้องค่ะ
โอเค
แล้วบอกจะบอกว่าถ้าไหนไม่กินไม่ต้องมาค่ะ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
อันนี้คือช่วยเรียงเลยนะฮะ โอ้โห synergy สุด
เธอแต่อาหารยังไม่มานะเธอเรียนแต่ของ
พี่พี่หิวข้าวขอโทษทีครับ ผมว่าผมทำไว้สองสามร้อยถาดนะเมื่อกี้
มันหายแวบ
ๆบุ๊บบุ๊บเดียว
อ่าขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับผม
นี่ครับเอ่อในที่สุดจากการไปต่อสู้มานะครับ เราก็ได้แล้วนะครับ <laughs> อาหารญี่ปุ่น ที่ ผลิตใหม่ๆสดๆเลยนะครับ
ซีซ่าสลัดค่ะ เพราะว่าซูชิแถวยาวมาก
<laughs> ซูชิหายไปในพริบตาเลยเมื่อกี้
แล้วเดี๋ยวเรา ก็ซีซ่าไปก่อนนะคะ
โอเคครับเบาๆ อันนั้นเป็นอะไรเหมือนเทมปุระครับเมื่อกี้เห็น
ตอนไปเปิดเนี่ย ไม่มีอะไรเลยแต่ตอนนี้มาแล้ว
เป็นอาหารว่าง
อาหารว่างเป็นอาหารว่าง
อ๋อโอเค เจอกัน
เดี๋ยวไปอยู่ตรงนี้ก่อนนะคะ
โอเคครับ
มาเลยก็ได้ครับ
กินอะไรเยอะแยะครับเนี่ย
โอเคงั้นผมเอาจานเดียวแต่สองที่แล้วกัน
เออ น่ารำคาญ
ดูแล้ว น้อยมาก
กินอะไรเยอะแยะครับหัวหน้าเส้น โอ้ย ดีนะ ไม่ตื่นเต้นแล้วเนี่ย
ฮะ
อันนี้เราเราพยายามจะเป็นคน healthy กันใช่ไหมฮะ
นี่เติมก็พอแล้วครับ ไปละ เสร็จละ เสร็จละ ไปละบ๊ายบาย
อันนี้คือที่ละสองที่เลย เอ้ยจานละสองที่เลย ดีดีฮะดี
จบ
เป้ทำอะไรครับ
วันนี้มาเอาผลไม้
โอ้เป็นสาย healthy ผลไม้เอาด้วยครับ
ที่
เอาด้วย
กำลังช่วงนี้ได้อด
ได้อด <laughs> อ่านี่นะครับมะละกอ
มะละกอ
แคนตาลูป
แคนตาลูปยานัดบานเรา
สับปะรดยานัด
อย่านาดอย่านาด
สับปะรดนะฮะ แตงโม
แตงโม จะได้คล่องคล่อง
ออกไปประตูนี้เหรอ ไปไปไป อยากกินตำไทย
ที่วางบนโต๊ะไม่ได้กินเลยมาแต่ไปต่อคิว
ไม่
อร่อยไหมฮะ
อร่อยค่ะ
ได้อะไรมาทานครับเนี่ย
เป็น ปลาจากมหาสมุทรแอตแลนติก
แอตแลนติก ปลาทะเลลึก
ประกอบไปด้วย
โอเมก้าสาม
ปลาแซลมอนซูชิ
และโลหะหนัก
แล้วก็ข้าวข้าวเหนียว
อยู่ท้อง
นอกจากนั้นเราก็ยังมี ซีซ่าสลัด
ซีซ่าสลัดด้วย
ผักสดมาก
ทานด้วยใช้ตะเกียบ
ลูกน้องที่อยู่เคียงข้างผมมาตลอดกว่า ยี่สิบสาม ปีที่ผ่านมานะครับ แล้วเราก็ประสบความสำเร็จ
ครับ
ร่วมกันตลอดมา ใจ สู้หรือเปล่า อ้าวไม่มีใครช่วยร้องเลย และตัวฉันมันก็พอกันอ้าวไม่มีใครช่วยร้องเลย
If it ain't you, baby, if I got you, baby, I people want memory, whatever we think, everything means nothing. If I ain't got you, you, you.
และตัวฉันมันก็พอกัน
If it ain't you, baby, if I got you, baby, I people want memory, whatever we think, everything means nothing. If I ain't got you, you, you.
You the one that is always on. But I need to make everything stop. Finally, put my love on top, baby. 'Cause you the one that I love. Baby, you're the one I need. You're the only one I see. Come on, baby, it's you. The one that gets you high. You're the one that is always on. But I need to make everything stop. Finally, you put my love on top, baby. 'Cause you're the one that I want. Baby, you're the one I need. You're the only one I see. Baby, baby, it's you. The one that gets you high. You're the one that is always on. But I need to make everything stop. Finally, you put my love on.